ตัวละสามบาท นี่ฮะ นี่ครับ ประมาณเจ็ดเซนฮะ เจ็ดถึงแปดเซนครับ ดูดิฮะ นี่ครับ อ่าฮะ ผมเป็นฟาร์มนะครับ ไม่ใช่รับมาขายครับ ปลาทับทิมไซส์สองบาท ที่เห็นอยู่ตัวประมาณสี่เซนน่ะ ตอนนี้มันห้าเซนแล้วนะครับ นี่ฮะ นะครับ แล้วก็ ตัวละสามบาท นี่ฮะ นี่ครับ ประมาณเจ็ดเซนฮะ เจ็ดถึงแปดเซนครับ ดูดิฮะ นี่ครับ อ่าฮะ ผมเป็นฟาร์มนะครับ ไม่ใช่รับมาขายครับ มาเอาได้เลยฮะ เยอะแยะครับเนี่ยฮะ ตัวสามบาท ถูกที่สุดในลำปางแล้วฮะ ครับ ถ้าสนใจทับทิมนะฮะ ปลานิลเราก็มีนะฮะ เยอะแยะฮะ ปลาอื่นอีกยี่สิบเจ็ดชนิดครับผม เออยี่สิบเอ็ดชนิดนะฮะ